กว้างก่อนกว้างก่อนกว้างก่อนยังไม่คูณอ่ะ อ่ะ
10
คูณ
9 8
คูณแล้วซูมเอา
7 6
ซูมเข้าไป คูณ
5
ดึงไว้นิดนึงแล้ว
4 3 2 1
พอดึงปุ๊บแล้วซูมสวน
คิวครับ
ลองดู
20 วิ
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก
10 9
7 ชนิด
8
ดื่มทุกวัน
7
ดีทุกวัน
6 5
พวกเราเลือก Honey Q Level Up
4 3
3 2 1เพลงกัด
2 1
ดึงมา
โลเขานั่ง ต่อไปเมจิกนะ จะร้องตรงกลาง
ไม่ทันเลย
ต่อไปเป็นคริสนะ จะร้องข้างหน้า
ซูม
ต่อไปมินนี่ ผมหน้าม้า ร้องไปทางซ้าย ฮุกรวม
ดึงให้มันแรงๆหน่อย
ต่อไปเมจิกนะ
2 นาที
โน้ตต่อไปเป็นอินคนขวา เดี๋ยวต่อไปเขาจะเรียงแถวนะ ที่ร้องข้างหน้า
วิ่งขึ้นไปหนึ่งครั้งครับ
มีเล่นท่ามือนะ
นาทีครึ่ง
แล้วต่อไปเป็นมินนี่นะ ฮุกนะรวม
ครึ่งเพลงเลยนะใช่ไหม
ใช่
ต่อฮุกนี้เป็นฮุกนะพี่ก๊อฟ ต่อไปเป็นคริสคนซ้ายสุดนะ
1 นาที
คริสร้อง
โอ้บอลคนนี้หน่อยเร็ว มือระวังขาด
ต่อไปมินนี่นะคนกลาง แล้วต่อไปเป็นเมจิกคนขวาสุดนะรอแป๊บนึงนะ ขวาสุด ระวังเขาหน้า ต่อไปที่เขายืนเพื่อนนั่งนะสามคนอ่ะที่เขาเน้นอ่ะ
30 วิ 20วิ
หยุดยัดเลย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
3 2 1 insert 3 insert 2 4 play
Hey, yeah. Alala.